สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนจะพามาเที่ยวงานสารทไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรกันนะคะ ณ ตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางจากนครสวรรค์กันแล้ว และแล้วเราก็มาถึงที่หนองเบนนะคะ เราก็จะมาแวะกันที่ตลาดโรงสีนะคะ เพื่อหาของกินระหว่างทางก่อนนะคะ เพราะตอนนี้หิวมาก ภายภายในตลาดก็จะมีของสดมากมาย แล้วก็มีผลไม้ มีขนมหวาน แล้วก็มีไก่ทอด มีหมูจุ่ม มีทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราสองคนก็จะมาแวะกินของประจำเรา นั่นก็คือนี่เลยค่ะ ร้านพิซซ่าประจำที่เราจะต้องแวะกินตลอดทุกครั้งที่ผ่าน แล้วก็ร้านไก่ทอดนะคะ หนังไก่ร้านนี้อร่อยมาก แล้วเราก็จะไม่ลืมที่จะซื้อน้ำส้มเกล็ดหิมะร้านนี้นะคะ เพราะว่ากินแล้วชื่นใจมาก ดูจากหน้าตาที่กินก็รู้แล้วนะคะ นี่ก็จะมาแวะแจกความหวานไปสักหนึ่งกลุ่มว่าหวานขนาดไหน นี่ก็คือพิซซ่าที่เราสองคนสั่งมานะคะ วันนี้เราเลือกสั่งเป็นถาดกลางนะคะ ทางร้านเขาก็จะมีถุงมือให้เราด้วยนะคะ ใส่ใจมากเลย นี่ชีสยืดๆนะคะ เราก็จะกินกันแบบหนึ่งนะคะ แล้วค่อยออกเดินทางต่อก่อน เพราะว่ามันอร่อยมาก อดใจไม่ไหวแล้วกินก็หอมหอมมากเลยค่ะ พิซซ่าร้านนี้ พอเรากินกันเสร็จนะคะ เราก็จะออกเดินทางต่อนี่เราก็เริ่มออกเดินทางจากตลาดโรงสีแล้วนะคะ หลังจากที่เราขับรถกันมาสักพักนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เข้าเขตกำแพงเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ถึงกำแพงเพชรแล้วค่ะ และแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ งานสารทไทยกล้วยไข่กำแพงเพชรนั่นเองค่ะ พอเราเข้ามาในงานนะคะ เราก็จะเจอนี่ก่อนเลย น้ำตกคลองลานนะคะ เป็นการจำลองน้ำตกคลองลานมาไว้ที่ซุ้มนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของกำแพงเพชรดังมากค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการประกวดของกล้วยไข่นะคะ ก็จะมีกล้วยไข่มาวางประกวดเยอะมากเลย มาให้ชมนะคะ ก็จะมีรางวัลด้วย รางวัลของคนที่จะได้นะคะ ก็จะเป็นแต่ละอำเภอที่นำกล้วยไข่มาประกวดนะคะ รางวัลก็จะตามนี้เลย นี่รางวัลที่หนึ่ง มีรางวัลที่สองถึงรางวัลที่สามเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นสินค้าโอท็อปจากแต่ละอำเภอนะคะ จะมีกล้วยไข่ของแต่ละอำเภอมาวางขายโชว์ความอร่อยกันไปเลยทีเดียวเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในซุ้มงานโอท็อปค่ะ อืม มาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นซุ้มวัฒนธรรมนะคะ ก็จะมีการประดับตกแต่งด้วยโมบายหรือว่ารูปต่างๆนะคะ ก็จะเป็นการเอาผ้าเอาอะไรมาวางนะคะ เป็นการโชว์ผ้า การสาน การทำผ้ามัดย้อม ทำเป็นโมบายนะคะ อันนี้สวยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็จะมีซุ้มต่างๆนะคะ มีกิจกรรมกิจกรรมให้ทำ อันนี้ก็จะเป็นการนวดนะคะ ชั่วโมงละสองร้อยบาท ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากลองนวดกันก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นลานกิจกรรม เด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็สามารถมาทำได้นะคะ เป็นการ เอ่อ ทำสีย้อมผ้านะคะ เป็นการเพ้นลายต่างๆนะคะ อืม ดูแล้วสวยงามมาก นี่ก็จะรวมของกินร้านเด็ดร้านดังเจ้าดังมากๆเลยนะคะ มาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็จะแบบทำคลิปเร็วหน่อย อาจจะดูไม่ทันต้องแบบกดย้อนดูเอานะคะ เพราะว่าของกินมันเยอะมาก แล้วคนก็เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศภายในงานคนก็จะเยอะมาก ขนาดตอนนี้มาในช่วงยังไม่มืดมากนะคะ คนยังเยอะขนาดนี้เลย คนแน่นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากันต่อในโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่เสียเงินเข้ามานะคะ แต่ว่าตอนที่เรามาเราไม่ได้เสียเงินเข้ามา เพราะว่าเรามาช่วงเย็นอยู่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะคนละยี่สิบบาทนะคะ แต่ที่นี่ไม่รับเป็นสแกน โซนนี้ก็จะมีของกิฟต์ช็อป ของเสื้อผ้าต่างๆ คล้ายๆกับโซนด้านนอกเลยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนเสื้อผ้าโซนด้านนี้จะถูกกว่านี่ก็จะเป็นร้านของเล่นนะคะ ชิ้นละร้อย แต่ด้านในก็มีมากกว่าชิ้นละร้อยนะคะ เราก็ได้ของเล่นกลับมาหนึ่งชิ้นเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะเป็นของเล่นที่เราได้กลับมานะคะ โซนต่อมาก็จะเป็นโซนของเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยิงปืนปาโป่ง แต่ว่าถ้าจะเข้ามาโซนนี้ต้องเข้ามาโซนด้านเสียเงินนะคะ ที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นโซนเสียเงิน ด้านหลังก็จะเป็นพวกของเล่นต่างๆนะคะ มีบ้านลม มีจักรยาน มีบ้านผีสิง มีเรือ มีอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็มีระบายสีด้วยนี่นะคะ เด็กๆก็ชอบโซนนี้กันมากๆเลยนะคะ ผู้แม่พ่อแม่ผู้ปกครองก็ชอบพากันมาเล่นของเล่นกันโซนนี้บ่อยมาก มีเลี้ยงกระต่ายด้วยนะคะ นี่ก็สามารถเข้าไปนั่งป้อนอาหารกระต่ายด้านในได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นจักรยานไถ มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ที่ก็จะเป็นเรือนะคะ นี่บ้านผีสิงต่างๆ เยอะมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเวทีการประกวดนะคะ น้องๆพี่ๆก็จะมาประกวดกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนสินค้าโอท็อปวัฒนธรรมนะคะ จากต่างจังหวัดมานะคะ มีของจังหวัดตาก จังหวัดใกล้เคียงหลายพื้นที่เลยนะคะ มีเอาสินค้าโอท็อปของแต่ละจังหวัดมาวางขาย นี่ก็จะเป็นโซนตลาดยิ้มค่ะ ตลาดนี้ก็จะกับข้าวของกินอร่อยมากเลย โซนนี้มีหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ถ้ามาโซนนี้รับรองต้องหิ้วติดไม้ติดมือไปคนละสองสามอย่างแน่เลยค่ะ อาหารอร่อยรสชาติถูกใจมากเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนใครที่อดใจรอไม่ไหวกับของที่ซื้อมานะคะ แล้วอยากนั่งทานเลยนี่ เขาก็จะมีที่นั่งให้ทานนะคะ นี่มีโซน อันนี้จะเป็นโซนย้อนยุคค่ะ สำหรับเอ่อของนครชุมนะคะ เป็นตลาดย้อนยุคค่ะ เขาก็จะจัดมาตั้งไว้ที่งานไว้เหมือนกันนะคะ โซนนี้จะเป็นทั้งโซนเลย พ่อค้าแม่ค้าจะแต่งชุดไทยมากันนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าเลยก็จะเป็นโซนพวกสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่ก็จะมีร้านสัตว์เลี้ยง นี่จะเป็นร้านกระต่ายค่ะ กระต่ายน่ารักมากเลยนะคะ นี่ แต่ว่าห้ามจับน้องๆนะคะ น้องมีตัวผู้ตัวเมียมีหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะ เท่าที่ลองดูนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นสัตว์หลายพันชนิดเลยค่ะ นี่จะมีหนูแฮมสเตอร์ มีกระต่าย มีกระรอก มีหนูตัวน้อยๆ มีเม่นด้วยค่ะ มีหลายอย่างเลย อืม ลองใครสนใจอยากลองเลี้ยงนะคะ ก็ลองมาเลือกดูได้ มีนกแก้วด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีนกตัวน้อยๆก็มี มีหลายอย่างเลยค่ะ ใครที่อยากเลี้ยงปลานะคะ มีสายปลาก็มา มีทุกอย่างเลยค่ะ ถ้าไม่อยากซื้อปลาอาหารสัตว์ของใช้ทุกอย่าง มีในร้านนี้จบครบทีเดียว ถ้าชอบเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์นะคะ มาที่นี่ได้เลย นี่ก็จะเป็นโซนตักปลานะคะ เลี้ยงป้อนแพะนะคะ ถ้าใครคิดถึงความทรงจำวัยเด็กต้องร้านนี้เลย ร้านขายอดีตค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านน้ำส้ม วินเทจวินเทจหน่อยก็ต้องกางเกงยีนร้านนี้แล้วค่ะ ถูกใจที่สุดเลย ราคาสบายกระเป๋ามาก เพียงแค่หลักสิบเท่านั้นเลยค่ะ ลองเลือกดูกันได้เลยนะคะ มาอีกโซนนึงก็จะเป็นโซนของกินนะคะ นี่ก็จะมีร้านขนมจีนภายในงานร้านนี้มาทุกปีอร่อยเด็ดทุกอย่างเลยค่ะ นี่จะเป็นชมรุมรถคูโบต้านะคะ มีทุกรถที่อยากได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมรุมรถมอเตอร์ไซค์ ชมรุมรถไถ หรือแม้กระทั่งชมรุมรถยนต์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าแฟชั่นสาวๆนะคะ ก็จะชอบกันมากเลย ภายในงานคนก็เยอะมากเลย เสื้อผ้านี่เริ่มต้นราคาหลักร้อยหลักสิบทั้งนั้นเลยนะคะ ถูกใจสาวๆหนุ่มๆวัยรุ่นแน่นอนค่ะ นี่จะเป็นโซนด้านนอกนะคะ โซนด้านนอกรอบตลาดก็จะประกอบไปด้วยต้นไม้ ต้นไม้ที่แบบประดับ ต้นไม้ที่สามารถปลูกได้นะคะ ที่แบบว่าเป็นต้นไม้กินได้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวจานละสิบบาท คนก็จะออกมากินกันเยอะมาก เพราะร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่จะเป็นโซนต้นไม้ยาวไปเลยนะคะ ยาวไปเรื่อยๆเลย เขาจะเรียกว่าอะไรต้นไม้ไม้ดอกเหรอคะ นี่สวยมากเลย นี่ก็เป็นกางเกงยีนมือสองนะคะ โซนเสื้อผ้ามือสองสวยมากเลยค่ะ ราคาเริ่มต้นสบายกระเป๋านะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโซนพวกเฟอร์นิเจอร์เครื่องนอนที่นอนนะคะสำหรับแบบใครที่อยากได้ที่นอนก็ลองมาดูร้านนี้ได้นะคะ นี่ ภายในงาน